I never really know what's
โรงเรียนบ้านดูน บักตู้โนนตาแสง เดิมชื่อโรงเรียนบ้านน้ำคำ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2515 จากการยุบรวมระหว่างโรงเรียนบ้านน้ำคำและโรงเรียนบ้านบักตู้เข้าเป็นโรงเรียนเดียวกัน โดยสร้างขึ้นที่บ้านดูน ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด กึ่งกลางระหว่างบ้านบักตู้กับบ้านน้ำคำ อาคารที่เห็นตรงหน้าเป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุด ซึ่งจะมีการปรับปรุงซ่อมแซม ปรับเปลี่ยนจากอาคาร2ชั้น เป็นอาคารชั้นเดียว ซึ่งจะเริ่มปรับปรุงในช่วงปิดเทอมนี้ เดือนตุลาคม พ.ศ. 2566 โรงเรียนบ้านดูนบักตู้โนนตาแสง มีเนื้อที่ 23 ไร่เศษ มีนายชาย พาลาด เป็นผู้จัดมอบที่ดินให้เป็นสมบัติของโรงเรียน และเป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียน เปิดสอนตั้งแต่ป.1 ถึงป.7 ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. 2503 และแผนการศึกษาแห่งชาติฉบับที่ 1 พ.ศ. 2504 โดยมีนักเรียน 140 คนจาก 4 หมู่บ้าน คือบ้านดูน บ้านน้ำคำ บ้านบักตู้ บ้านโนนตาแสง ต่อมาได้เปลี่ยนแปลงหลักสูตร พ.ศ. 2521 แผนการศึกษาแห่งชาติฉบับที่ 4 พ.ศ. 2520 เปิดสอนป.1 ถึงป.6 ปี พ.ศ. 2521 แยกโรงเรียนตั้งใหม่ คือโรงเรียนสุทธาวาส ตั้งขึ้นที่บ้านน้ำคำ ทำเนียบผู้บริหาร 1. นายชาย พาลาด ตำแหน่งครูใหญ่ 2. นายบรรเทา ลาล่าเลิศ ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ 3. นายชัยนรงค์ ชาวงศ์ ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ และต่อมาเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการ 4. นายประพล ศรีแก่นจันทร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการ 5. นายพินโยหอมไกล ตำแหน่งผู้อำนวยการ 6. นางกัลยาณีโชติขันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการ และ 7. นายมงคลภูศรีอ่อน ตำแหน่งผู้อำนวยการคนปัจจุบัน โดยมีนายนิมิตชาวงศ์ผู้ใหญ่บ้านบ้านดูนเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ปัจจุบันมีการเปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ขยายโอกาสทางการศึกษา
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll
การศึกษานั้นเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญมากที่สุดเป็นอันดับแรกในการพัฒนาประเทศ ให้เจริญทัดเทียมกับนานาอารยประเทศที่เจริญ หลายประเทศที่เคยผ่านความยากลำบากอย่างแสนสาหัส ผ่านพ้นภาวะวิกฤตเหล่านั้น ส่วนสำคัญส่วนหนึ่ง ที่เป็นอันดับต้นๆที่เขามุ่งเน้นในการพัฒนาก็คือการส่งเสริมการศึกษาควบคู่กับการพัฒนาประเทศ ทุ่มเทไปกับการศึกษายกตัวอย่างเช่นประเทศฟินแลนด์ ญี่ปุ่น เยอรมัน ออสเตรเลีย กรณีญี่ปุ่นที่แพ้สงคราม ท่ามกลางซากปรักหักพัง แถมยังต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงคราม ต้องซ่อมบ้าน แถมหนี้ก้อนโต ประเทศญี่ปุ่นก็ผ่านพ้นมาได้ จนสามารถที่จะพัฒนาประเทศชาติจนเจริญรุ่งเรือง ด้วยความมีระเบียบวินัยของคนในชาติ และการศึกษาที่ดีเยี่ยม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ทุกท่านมีความสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย เจริญด้วยศีลสมาธิปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ